กับพี่เพร์ลจะได้สะดวกขึ้น
ตายแล้ว พี่กล้วย พี่ไพรเนี่ยนะฉันไม่ชอบหรอกบ้าๆบอๆนะใครจะไปชอบ
ถึง แล้วจะเข้าไปเลยไม่ได้
ชอบไปเถอะเชื่อกู
ต้องเรียกกล้วยมาก่อนแล้วจะเข้าไป
แกไม่ต้องมาบังคับฉันเลย
กูมีวิชา
พร้อมมัน
ฉันไม่
ดี
เรียกกล้วยก่อน
ชอบ แกเป็นอะไรพี่กล้วย
อะไร
โอ้ดีนะไม่ได้เรียก
แกเป็นอะไร
มีคนมาเรียกหน้าบ้านว่ะ
มีที่ไหนแล้วฉันยังไม่ได้ยินเลย
อ๋อก็มึงมันหูหนัก เขาไม่เรียกเอาเปล่าเปล่าไม่ได้ยินกัน
เดี๋ยวลองเรียกใหม่
ไม่มีฉันก็
เรียก
โอ้นี่หูแว่ว
จ๋าครับ
แกเป็นอะไรพี่กล้วย
มีคนมาเรียกหน้าบ้าน
มีที่ไหนแล้วฉันยังไม่ได้ยินใครมาเข้ามาเรียกเลย
ก็มึงมันหูหนัก
หู
หมายเขาไม่เรียกเอาปะบ้านเราเนี่ยมันอยู่ใกล้ทางเดิน
ครับ ไอ้กล้วยไอ้กล้วย
เวลาคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมึงต้องทักทายปราศัยเขา
ครับไอ้กล้วย
พี่กล้วย
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหบ้านเรามีงานเขาจะได้มา
พี่กล้วย
อะไร
มีคนมาเรียกแกไม่ได้ยินหรือไง
โอ้ยอีหูแว่ว เขาไปตั้งนานแล้วเพิ่งเสือกจะได้ยิน
ไอ้กล้วย
ฮะ
ไอ้กล้วย
นั่นมาอีกคนนึงแล้วโอ้ย
เอาคนเมื่อกี้นั่นแหละแกออกไปดูเลย
เฮ้ย บ้านเรามีอะไรเนี่ยทำไมคนมาเยอะจัง
เฮ้ย อยู่บ้านเปล่าเว้ย เอ้ยเอ้ย
จอดรถไว้ไหนแล้วมึงอะ
กูจอดรถไว้ที่ดีที่สุด
ตรงไหน
นี่รถกูอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
รอบๆโกรธกระดูกทั้งนั้นเลย
ว้าย
ที่หายไม่กล้าเดินไปตอนนี้
นึกหิวก็กิน
กินบ้าอะไรบ้าเปล่า
สั่งอะไรแม่มาไงอาหารขอบคุณครับ
หายเงียบไปเลยให้ออกไปดูคนแค่แป๊บ
เฮ้ย
นั่นน่ะสิใครมาก็ไม่รู้นะ
เดียวเนี่ย แวบจริงๆเลย
ไป
กล้วยคิดถึงจังเลย
มาทำไม มึงมาทำไมเนี่ย
มาหาเพื่อน
ไป
คิดถึงอยู่บ้านกับใครมั่งล่ะ
โอ้โหเนี่ยอยู่กันอยู่กับนี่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 มึงดูไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ว่าแต่คนอื่นนะ
วันนี้เลือกใครวันนี้เลือกใคร
ครับหรือรางวัล ครับอุ้ยครับ
เห็นนั่นแหละ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอก
อืม
ผู้ที่มีรักเดียวใจเดียวไม่เคยวอกแวก
ขอบคุณครับ
มึงรู้แววอะไรมึงไม่เชื่อใจ
ใจเดียวอเนกลาภเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแล้ว
เอ๊ะ มึงไม่ต้องมาพูดมากหรอกกูรู้ทันมึง
ฮะ ทำไมรู้ทันแหละ
มึงไม่ได้มาหากูหรอกมึงมาหาน้องกูอีกอยใช่ไหม
เฮ้ยกล้วย ทำไมหยามใจเพื่อนแบบนี้หาเพื่อนมาหาผู้หญิงเหรอฮะมึงพูดไปนี่มึงแหม ถูก
กูเดาไม่ผิดหรอกเพราะว่ามึงดูสายตามึงก็รู้
เขินนี่บอกตรงนะ
ฮะ
ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเลยนะ
อือ
กู ชอบน้องมึง ชัดป่ะ
มึงชอบน้องกูเหรอ
ลูกผู้ชายพูดตรงๆเลย เฮ้ย
พูดตรงอย่างนี้ก็ดีแล้ว
เฮ้ย
งั้นกูพูดบ้าง
มีอะไรอ่ะ
กูก็ชอบน้องมึง
เฮ้ย ไอ้ยะ
อยู่ในน้ำใช่เนี่ย
ชอบพี่เพลินน้องเขาเหรอ
ใช่
เฮ้ยงี้ได้เสียได้เสีย
ชอบเฉยๆยังไม่ได้เสียกัน แค่ชอบแค่ชอบ
ไม่ใช่ได้เสียคือหมายว่า หมูไปไก่มาเดี๋ยวแลกกันไง
อ๋อ
น้องเองมาให้ข้าน้องข้าให้
ได้ได้ไปงั้นไปเข้าไปเลย
เอ้ย ไปไหน
ก็ไปหาน้องกูไง
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาใหม่
ไปเลยเชื่อกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับไปเตรียมคำพูดก่อนกูไม่เคย
มึงจะบ้าไงมึงไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวตี 5เวทีต้องเก็บหมดแล้วนะ
ต้องอยู่ช่วยเก็บเวทีสักมั้งคืนเดียว
เออต้องไป
เฮ้ยเข้าไงวะเนี่ย
นี่เดี๋ยวมึงไม่ต้องพูดอะไรมากคอยฟังกูอย่างเดียวแล้วจังหวะกอดกอดแล้วจังหวะจูบจูบแล้วจังหวะฟันมึงฟันแม่งให้ยับเลย
เฮ้ ฟันทำไมฟันเดี๋ยวน้องเองตายแล้วข้าจะอยู่กับใครล่ะ
ไอ้โง่โง่
ฟันอะไร
ฟันแบบเด็กแว้นฟันเด็กชักก้อยอ่ะ
ได้
เออ
ร้อยไปเลย
รออยู่นี่
หายไปนาน
เฮ้ย
น้องมารับ
เลยไอ้นี่ไม่เห็นหัว
ใช่เงียบไปเลย
ก้อย
เงียบไปเลย
อะไรพี่
เตรียมตัว
พี่จะไปไหนเล่า
มีผัว
เฮ้ย แกนี่ถ้าฉันมีผัวอย่างเดียวเลยฮะ
มีเหอะเชื่อกู
แกไม่ห่วงฉันบ้างหรือไงฮะ
เอาไม่ห่วงหรอกกูหาคนดีๆให้
โอ๊ยฉันไม่ชอบหรอกพี่ไพรน่ะ
ไปชอบมัน
โอ้โหเรื่องมากจังเลยเพื่อนแกเข้ามาเองก็ไม่ได้
ไปเรียกมันขึ้นมา
เออได้ได้
คนไม่เคยด้วย
เออ เฮ้ย พี่
ฮะ
เพื่อนแกเป็นอะไรอ่ะ
อะไร
แกดูสิ
โอ้
เฮ้ยเป็นไรวะน่ะ
ไอ้ไพ่
เฮ้ย
จะมาส่งเจ้าในบ้านกูไงล่ะ
ลงนะกูไม่ละ
ไม่เอาหรอก ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่เอา
ลงที่หน้านี่ไอ้เวน
เออ
เออเฮ้ย
พี่ไพจ๋า
ครับ
แหมมาแป๊บเดียวจะกลับเลยเหรอ
เอางั้นสวัสดีไปละ
ไอ้ไพ่ โง่จังวะ
เขาบอกให้กูกลับบ้านนะ
มึงก็ซื่อเกินไป
แล้วเอาไงอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้ไปรับมันขึ้นบ้านไปเรียกมันหน่อย
เดี๋ยวต้อนรับเองต้อนรับ ต้อนรับดีๆเลยนะ
เออ
อ้าว
อ้าวก็ไปอาบน้ำสิ
แน่ไม่ใช่ร้อน
มุกมึงโบราณมาก
จ้า
พี่ชายกลางขา
ครับ
เชิญเข้าบ้านทรายทองก่อนสิคะพจมานรออยู่บนบ้านนะคะพี่ขา
แต่ชายกลาง
ไม่กล้า ถ้าชายกลางไม่กล้าเดี๋ยวชายน้อยชัก
โอ้ยบ้าละครเลย
กล้วย
ขึ้นเลยนะ
พี่กล้วยฉันไม่ชอบ
เฮ้ย
มึงชอบมันไปเถอะ
โอ้ย
พ่อเคยบอกไว้ว่าไอ้ไผ่เอ้ยมึงไปบ้านใครนะ
จะดีแล้ว
เย็นนักร้อง
มึงต้องมีมารยาทมึงต้องสะอาดสะอ้านเดี๋ยวเขาจะว่าถึงพ่อถึงแม่ได้ก่อนจะขึ้นบ้านต้องสาดกันสักหน่อย
มันคุยกับใครวะ
อาบล้าง
ไม่รู้ไหมเล่า
นี่เป็นไง
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมมันยังต้องล้างเท้าเราอยู่กันมาจะไม่เคยล้างเท้า
เออ
เรียบร้อยแล้วนะ
ก่อนขึ้นห้อง
มารยาท
ล้างหน้าด้วย
นี่
สดชื่น
เป็นไงมันดีไหมเอาน้ำล้างตีนมาล้างหน้าด้วย
บ้าบ้าบอ
ขึ้น
นี่แกจะให้ฉัน
นี่เขาเรียกว่ากันของมนต์ดำกันมนต์ดำ
มีผัว
เฮ้ย นั่งไหน
อะ
นั่งไหน
นั่งนี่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 เออมึงนั่งนั่งเออเจ้า มาลงนะใช่ไหม
กูนั่ง จะบ้าเหรอใครจะไปลงบ้าแล้วเสียว
อ้าว
แกเปิดตำหนักตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่กล้วย
เออ มึงจะเป่ากูเหรอ
เห็นกำลังฮิต
พี่กล้วย
กูนั่งไงกูนั่ง
ไอ้หนูไปเอาสีพึ่งมาเชื่อผม
ไม่ต้องลงกูมีแล้ว
ไป
อย่างนี้
นั่งนี้เนี่ย
เนี่ย
พี่กล้วยฉันไม่ชอบ
เออน่าเดี๋ยวมึงก็ได้
โอ้ย
กูเดาไว้เลยถ้าเกิดมึงมีมาเป็นผัวนะสามคนนี่มีแน่
สามคนนี้ลูกเหรอ
สามคนนี่เมียน้อยเขา
เฮ้ย ไม่พอกูต้อง
เมียน้อยก็ดีกว่าเมียเยอะ
พี่กล้วยไม่ชอบ
เออนะชิบหายเอ้ยกู
โอ้โหคนบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบ
เข็นไม่ขึ้น
อะไรไม่รู้หาใครมาให้เนี่ย
ไอ้ไทย
ฮะ
เฮ้ยจีบผู้หญิงนั่งห่างอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะท้อง
เอาไง
เหยียบเข้าไป บ้านกูที่เยอะแยะไป ไปอีกโอ้โหกูนั่งกูนอนไปดิไป
เฮ้ย
สวัสดีจ้า
โอ้นี่เอา ไปอีกเชื่อกู
กล้วย
ไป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 โอ้
กล้วยดันมา
ไป ไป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 
กล้วยดันมา
ไปไปมึงไปเถอะมึงไปมึงเชื่อกูเถอะนะน้องเนี่ยที่บ้านกูมันเยอะแยะโซฟานี่
นี่ พอแล้ว โอ้ โห
บานไปหมด
เฮ้ย
น้องกูมันไม่ถือตัวแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
หอยบ้าปะเนี่ย
พี่กล้วยแกนี่ยังไงเนี่ยฮะ
ฮะ ทำไม
ยุให้น้องมันมีผัวจังเลยที่พวกฉันเนี่ยไปหาผัวให้สักคน เออยังไงแก ประสบการณ์ล้วนๆเออยังไงแก
ก็ประสบการณ์มากนี่ใครเขาจะมาเลือก
นี่ทั้งหมดเนี่ย น้องมึงหมดเลยเนี่ย
น้องฉัน
โอ้โหกระเฮียกระหือรือทุกคนเลยเนาะ
มีกูเป็นผู้ชายคนเดียว
นะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
มึงเข้ามาแบบนี้สุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่รู้
บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบ
นั่นน่ะสิพูดยังไงวะไม่
เฮ้ย
เข้าใจ
เอาวิธีอื่นได้ไหม
มึงบอก
เขาไม่รู้ตัว
มึงบอกรักมันก่อนดิ
บอกยังไงอะ
ให้มันรู้ตัวก่อนแต่ว่า
แต่บอกก็กอย
กอยฉันรักกอยแบบนี้มันก็ทื่อๆไปหน่อย
ไม่ได้มันทื่อๆไป
มันต้องทำให้ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กคิดเล
ต้องมีท่าทางนิดหน่อย
ยต้องให้ดูอานนท์นี้
เออ
ที่รักน้องจริงนะไม่ติงตุ๊บเท่ง
แค่เนี้ย
อะไรอะ
พี่รักน้องจริงนะแม่ติงตุ๊กเท่ง
อะไรไม่รู้อะ
ไม่ยากสำหรับเรา
ทำยังไงพี่
บอกปัดมันไปก่อน
ปัดยังไงล่ะ
เอ้ย เราอยากจะรู้ว่ามันรักเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ต้องถามมันก่อน ที่รักน้องแน่หรือพ่อแต้ตุเลน
อุ้ย
โอ้โห
หายโดดลอยขนาดนี้
พี่กล้วย
ไม่ไหวมั้ง
ทำไมต้องกระโดดขนาดนั้นน่ะ
ต้องกระโดดหลบของเขาไว้ก่อน
โอ้โหนี่จะ
ถ้าเกิดมึงตีลังกาม้วนหลังได้มึงเอาเลยนะ
ฉันจะพยายามนะ
เอาสิ
โอ้ย
พี่รักน้องแน่หรือพ่อแต้ ตุเลน
เฮ้ย อุ้ยไอ้ข้างในหัวสั่นแล้วมึงนะ
อย่ากระโดดเยอะ
ไม่ได้โดดย่อยุบเอา
ถ้างั้นมึงย้ำรักไปเลย
ย้ำยังไง
ที่รักน้องจริงน้องไม่ต้องเก่งใจเก่ง
มันหนักแน่น
พี่รักน้องจริงน้องไม่ต้องกิ่งใจเก่งพอยัง
ลองใจมันเลย
เราจะยังไง
ถ้าพี่รักน้องแน่แล้วพี่ต้องแก้กางเกง
เอางั้นเลยเหร
พี่ก ย
นะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะไปพูดแบบนี้น่าเกลียดตายเลย
ฮะ
เอาก็เราเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีเราก็เอากางเกงเขาไปซักให้
อ๋อได้ได้ได้
เออบอกไป
ถ้าพี่รักน้องแน่แล้วพี่ต้องแก้กางเกง
เออ
แล้วปวดเข็มขัดงัดหัวเข่าวะอะไร
เฮ้ย ไอ้ไผ่งัดหัวเข่า มึงบ้าไงร้องอะไร
เอางัดหัวเข่าขึ้นมา
ไม่ต้อง
ลิเกที่ไหนเนี่ย
โถ่เอ้ยกำลังจะงัดหัวเข่าเลย
คนเยอะแยะไม่อายเขาไงเล่า
อ้าว
มึงก็บอกปัดเขาไปสิมันน่าเกลียด
ไม่ดีเหรอ
เออไม่ดีไม่ดี
ปัดไง
พอพี่แก้ได้หน่อยเดี๋ยวมันก็ห้อยโตงเตง
อะ
อะไรอ่ะ
ทะลึ่งแล้ว
เรามีเครื่องรางของขลังประหลัดขิกเบี้ยแก้อะไรมันแฝง
ไอ้ที่ห้อยคือเบี้ยแก้ปะล่ะที่โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ ไม่เอา
ไม่ดีเลย
ไม่ชอบเหรอ
เอาไม้ตายเลย
ไม่ชอบเลย
ไม่ดีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่าง
เอาอะไรไงดี
แรกว่า
นั้น เพลงรักรัก
นี่ก็ไม่บอก
เพลงรักรักเออเพลงรักรักให้มันเลย
รอแป๊บ
จ้ะ
อยู่เฉยๆนะ
จ้ะพี่
จะปล่อยของแล้ว
เอาแล้ว
ฮะ โหของยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่ครบ7 คนเลย
โอ้
แน่อมยิ้มด้วย
ไปตั้งทีมฟุตซอล
ใคร เนาะ รักเราเท่าชีวิต
คุณพ่อคุณแม่
ใครเนาะ
เอ้ย
ปานีให้เราขี่คอ
คุณพ่อคุณแม่ เออน่ารัก
ใคร เนาะ
เดี๋ยว
ชักชวนดูหนังสี่จอ
คุณพี่คุณหมอ
แหม คุณแพ้อะไรล่ะ
นี่
เห็นรักๆนี่ไง
มึงจะบ้า
รักอะไรอ่ะ
นี่มันเพลงเด็กเนี่ยเพลงรัก
ก็นี่อะไรวันนี้มันเด็ก
รักเฉพาะตัวมันเนี่ย
โอ้ยไม่บอก
เออ
เอานายเคลียร์ ตรงนั้นไปก่อนดิ
ไหน
นั่นน่ะ
มึ
น่ะพวกนั่นน่ะ
งเขินมึงอายมั้งไงเถอะ
ไม่กล้าคนเยอะไม่กล้า
เดี๋ยวมึงคุยไปนะฮะ
เฮ้ย แกจะให้ฉันมีผัวเป็นพี่พายจริงๆเหรอ
เออ
ผัวปัญญาอ่อนเงี้ยนะ
เดี๋ยวรักษาได้ศรีธัญญาว่าง
แกแน่ใจนะ
เออเจ้ากู
แกรับผิดชอบด้วยนะ
เจ๊
ทำไมคะ
เราไปทำขนมครกกินกันดีกว่า
ก็ไม่กูอยู่ดูไม่ได้ไง
เออ
ไม่ดีเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ไผ่มันอาย
เออไม่เป็นไร จะดูว่าเหมือนใครเขาไหมอะ
อะไรนะ
ไม่ได้ไง
เหมือนใครอะไรวะ
เป็นไงจ๊ะพี่พาย
ก็อย่าถือสาพี่นะพี่คนแบบนี้แหละเด็ก 7 เดือนนะ
เดี๋ยว จ้ะ อ๋อ
เอ้ยแต่พี่เป็นคนรักใครรักจริงนะ
พูดจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
ที่พี่มาหากอยทุกๆวันก็เพราะว่าพี่ชอบกอย
พี่จะมาหลอกกอยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยหลอกใครพี่จะบอกพ่อนะให้มาสู่ขอกอยให้ถูกต้องตามประเพณีไปเลย
จริงๆเหรอพี่รีบมาขอเลยนะกอยอะ
จริง
รับรองว่าพี่ไม่ขาดทุนเลยนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
รีบมาเลยได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยจ้ะ
แถมอะไรอ่ะ
ตอนเนี้ย
แถมเมีย
ฮะ
เอาแถมข้างในเหรอ